วาเรนค่ะ วันนี้ Raptor โค้ด orange สีส้มมาแล้วกับสติกเกอร์ค่ะ ตอนนี้สวยมากเลยนะ ความเท่ดุดัน โอ้โห สติกเกอร์และงานล้อค่ะ ไปต่อกันที่สติกเกอร์แถบข้างนะ แปลกตาออกไปงานนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อจริงๆ และที่สำคัญไม่เกรงใจใครด้วยสติกเกอร์ไม่ว่ากันข้างกับอักษรคำว่า Raptor แบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสีส้มคันนี้เป็นพี่ใหญ่ที่น่าสนใจและทักหานะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง สี่ วาเลนยินดีให้บริการค่ะ บ๊ายบาย